ผัวเมียนี้กูมึงเอ้ยอย่าได้ว่ามีแต่ข่อยและเจ้าถึงเท่าสัวนิรันดร์ คันหมดน้ำเจ้าอย่าเฮ็ดก้นปู จกหูเจ้าอย่าเฮ็ดแขนสั่น ผัวเมียกันอย่าสะปอย อย่าสะใส่แกง อาสาใส่แกง คำโบราณบอกแกง ถ้าแกงไว้จงจำ ผัวเมียนี้ได้แก่คู่สุขทุกข์ อย่าอาถ้าประมาทกัน บัดถ้าจนเงินใส่ ทุกเรื่องมีขอให้ถือกันตามเหตุ ที่ฤดูค่อยเบาที่ค่อยอร่อยหวาน ผู้เป็นเมียอย่าจะได้เกียจคร้าน ปราศจากไกลผัว ผัวแล้วก็เป็นกำเวียนบาปกำน้ำตอง คือแล้วก็โมลาน้องลาผัวกลางป่าโล นั่นเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อ ให้จนไล่ขาผัวซ้ำหางนี้ มาชาตินี้กำลังอะไรไปเก้าเกี่ยว ได้มาเกิดเป็นชะนี ได้โศกีทนทุกข์จองให้แขนไป ว่ากำเวียนน้ำใส่ข้างหลังข้างโกอนต่อผัวมา อยู่สวนหัวใจน้องหอนโหน ผัวมาดูน้องนี่กะสีมน บ่ได้มนใจมอง คอยประทับตาของผัวโต บ่ห่างไกลไล่ล่าง ให้คือปางทาเกีย มาที่นั่งน้องอุ่นผัว นั่นเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อ ภาคมีแก้วอยู่หุ่น อยู่พุ่นก็ยังดุนกันตาม อดตาหามยังน้ำห้วยห้องห้องบึง บ่ละพึ่งความหลังยังในพอดี เมื่อละไปเน่านอนข้างกลางพงโลดลัน หาหัวมันทำเหลี่ยม บ่เสียงเขียนอย่างใด เพิ่นละก็ตั้งใจไว้ สมซื่อมาเป็นเมีย ให้คอยเพียงแพงหักคอยเพียงน้ำสอน ให้หำหอนดูบางยามน้องกิ่งกอมปฏิบัติพระบามาซ้อมไว้ใส่ตา เอาไป บริการนักดนตรีนะ